ค่ะ สวัสดีค่ะ Nongha ค่ะ Nongha green story ค่ะ มื้อนี้กะเฮากะว่างค่ะ เฮาก็เลย ได้มีโอกาสได้เข้าป่า มื้อนี้เฮาสิมาหาในส่องฟ้าค่ะ เพราะว่าเฮาอยากได้ในส่องฟ้าไปเพาะค่ะ ส่องฟ้านี่กะอ่าเป็นพืชสมุนไพรพื้นบ้านของอีสานชนิดหนึ่งนะคะ กะเพิ่นก็มีประโยชน์หลายอย่างกะช่วยเรื่องแก้ไอแก้ไข้พวกท้องอืดท้องเฟ้ออิหยังซี้ค่ะกะได้เบิดค่ะ บ่ขอลงรายละเอียดเกี่ยวกับอ่าสรรพคุณเพิ่นหลายเนาะค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปหาเมล็ดเพิ่นเลยค่ะ ในส่องฟ้า กะนี่ค่ะ เมล็ดของต้นส่องฟ้า เคยซิมบ่ค่ะว่ามันเป็นจั่งใด เมื่อกี้ไปลองซิมอันในอิหยังบุค่ะ ก็เป็นคันคันคอจั่งใดก็บ่รู้เดี๋ยวเราสิลองซิมในส่องฟ้าเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด แอะ หวาน แต่มีกลิ่นฉุนจักหน่อย บ่ไหวอะ หวานอยู่แต่มีกลิ่นฉุน เอาใส่ เริ่มได้หลายแล้ว มีบ่ โอ้ นี่หลายอยู่ บ่แดงเคยส่องบ่ เคยเอาใบมาส่องบ่ เก็บเลย เราจะเก็บเอาไปเบิด แม่น เคยส่องใบมันบ่ เอามาส่องดิ หนึ่งสิพาส่อง
ต้องได้เลย เห็นบ่เดี๋ยวนี้
เอาถือไว้
อืม
ถือไว้
อืม
แล้วก็ไปพุ่นไปแดด ไปหาหม้องแดด เดี๋ยวเบิ่งสิพาส่อง
เห็นลูกพ้องอยู่เลย
ไส
เห็นลูกพ้องอยู่เลย
ส่องจั่งซี้ เอามันใส่แดด เอาสิพาส่อง หันมันใส่แดด
อืม
หันมันใส่แดด
อังแล้วเลยนี่
เห็นบ่ไอ้หยังอะ
เห็นลูกเลย
เออ นั่นล่ะ
เฮ้ย เคยเห็นยังกัน
ที่
เห็นยัง เห็นยังไง เหลี่ยมตาวะ
บ่เห็นดอกนี่
อืม
มีดอกเขาพรรษา ดอกเขาพรรษา สีขาว เออ ต้นเขาพรรษา อุ้ย เห็ดจ้า เห็ดเผิ้ง เอาคือเก่า เห็ดเผิ้งก็เอา โชคหมานแล้ว เห็ดเผิ้งอันนี้ขมเด้อค่ะ อยู่บ้านเอิ้นเห็ดเผิ้งแย้บ่หรือเห็ดเผิ้งอิหยัง แต่ว่าเพิ่นมีรสชาติขม เก็บไปด้วย เอาคาไว้ เราเริ่มได้หลายค่ะ ได้เห็ดพอเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะหาต่อค่ะ หาไปเรื่อยๆ นี่ไง เก็บ อยู่ไหนอีกนะ นี่ไง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เก็บอย่างเดียว เก็บเลย อันนี้หมากอีหลอกค่ะ เราได้ เราได้ต้นอีหลอกนำ หมากอีหลอกนำ พอดีเราก็สิเอาหมากอีหลอกไปปลูกนำคือกัน กำลังสุกได้ที่เลย
ระเบิด
เอ้ย เหี่ยแล้ว ค่ะ อันนี้ก็คือใน อ่า อีหลอกนะคะ เราได้ในอีหลอกมานำ เราก็สิเอาไปปลูกคือกัน แต่ว่าตอนนี้ยุงหลายค่ะ เดี๋ยวเราจะหาแนวใส่ก่อน เพราะว่าเราบ่ได้เอาถุงมาเผื่อ เราจะเอาใบตองมาหยิบ ค่ะ เป็นธง จ้ะ อุปกรณ์ที่เราจะเฮ็ดธงใบตองก็คือเราก็ต้องมีใบตองค่ะ มีใบตอง แล้วก็ไม้ ไม้น้อยๆค่ะ เอามาคัด ใส่ตัวนี้ก็ได้ เอาใบตองมาคัด ได้นี้ เดี๋ยวเราจะเอาไล่ที่ลองไป ใส่ลงไปเลย ค่ะ ใส่ในถุง เสร็จแล้ว อืม พวกนี้ดกขนาดเลย สวยมาก ค่ะ แต่ว่าเราก็สิบ่เก็บไปเบิดค่ะ เราก็สิเหลือไว้เพื่อเขาที่ขยายพันธุ์ต่อไปค่ะ ฝังดินไว้จักหน่อยมันจั่งสิเกิดไวค่ะ เราก็จะบ่เก็บไปเบิด จ่งไว้นำ ป่ะ
มันมีน้ำเลย
หึ
มันมีน้ำปะ
อันใดมีน้ำ
นี่ละมาแดงๆ
อ๋อ มันก็มีน้ำตั่ว ยุงหลายค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันว่าเราได้อิหยังแหน่ รู้สึกว่ามาโคกนี่หมากบ่ค่อยหลาย เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วค่ะ เพราะว่ายุงหลายแรง
หลายเข้ามาให้เยอะครับ
เดี๋ยวเราไปฮอดเถียงนาเราจั่งไปเบิ่งเนาะว่าเราได้อิหยังแหน่เนาะค่ะ
โอ้ครับนี่ครับบักเมาครับบักเมา บ่หมากง่ายความ
โชคดีพ้อบักเหมา
อะไรครับพี่น้อง
ซิม ผลไม้ป่าอีสาน
สดชื่นเลยครับ
เฮ้ย
โอ้สดชื่นเลย ได้กินบักเมาแล้ว
ค่ะ สำหรับมื้อนี้เราก็มาเบิ่งกันค่ะว่าเราได้อิหยังแหน่ อันที่อยู่ข้างข้างทางนี้เด้อค่ะ เม็ดสีชมพูชมพูนี่เป็นโต ไอ้ หมากสะมัดค่ะ สะมัดก็เป็นพืชสมุนไพรพื้นบ้านของอีสานคือกันค่ะ ก็มีกลิ่นหอมฉุนคล้ายคล้ายกับส่องฟ้า แต่ว่าก็จะมีกลิ่นอ่อนกว่าค่ะ ก็จะมีลูกสีชมพูกับลูกสีแดง แล้วก็เราก็ได้บักเหมา ได้เห็ด แล้วก็ได้ อ่า หมากอีหลอก หมากอีหลอกนี่เราพ้อ อ่า ในที่สุกพร้อมสิเอามาปลูกนี่แค่ต้นเดียว อ่า ช่อเดียวนะคะ นอกนั้นเราพ้อแบบที่มันเป็นช่อสีเขียวอยู่ ยังบ่ทันได้สุกเราก็เลยบ่ได้เก็บมา แล้วก็อันสุดท้ายก็ใบส่องฟ้าค่ะ พระเอกของเรามื้อนี้ ที่เรามานำหากัน มื้อนี้เราก็ได้บ่หลายค่ะ เพราะว่าหม้องที่เราไปน่ะมันบ่ค่อยมีต้น ตอนแรก ตอนพอไป ไปปีกาย ปีก่อนนี่เราเห็นต้นมันไว้หลาย แต่ว่าพอเราไปแล้วมัน มันบ่มีหมาก มันบ่ทันได้มีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาอยู่หม้องอื่นค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ มื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ